ครับสวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็รับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม พาพี่น้องมา ชมนะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับผมเป็นงานดีๆจากอูสร้างไร่นะครับ คือเก่านะครับ วันนี้เพิ่นจะทำการนะครับ อาจจะส่งนะครับให้พี่น้องทาง จังหวัด อุดรนะครับผมนะครับอุดรนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับอุดรนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นดำคือเก่านะครับผมส่วนมากลูกค้าก็จะได้แบบ ง่ายๆนะครับสะดวกสบายนะครับผมนะครับเป็นดำนะครับผม
อำเภอศรีธาตุนั่น
อำเภอศรีธาตุนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรเนาะพอ
นี่
จังหวัดอุดรนะครับ ไปง่ายมากมาง่ายนะครับผมนะครับแก้พืชผลทางการเกษตรของพี่ข้างนอกนะครับผม นะครับไปขายก็สะดวกสบายนะครับตัวนี้นะครับผมของแขวว่องไวนะครับ อ่าตัวนี้สเปคสเปคเป็นเป็นกระซี่อีหยังครับวันนี้
เป็นกระซี่ตรงครับกระซี่เล็กล่าง
อ่าตัวนี้เป็นกระซี่ตรงนะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นสร้างจองแบบนี้นะครับพ่อเนาะ
กระซี่เล็กล่างนาหาครับ
อ่า
มันสั่งก็คือ
เป็น
เนียบเนียบคาง
ครับ
เพิ่นให้มีหูอัดจระบีนำ เป็นแหนบคาง
ครับ
เพิ่นจะเน้นเป็นแหนบคางเท่าร้อย
ครับ
สเปคคือเก่าลาถอดบางโคนได้
ครับ
ถอดบางโคงหลัง เปลี่ยนได้
นะครับถอดทิมถอดออกได้นะครับผม
แม่นดำกับดำไหม
ครับผม ดำนี่ก็จะเป็น แกะกล่องนะครับผมสำหรับดำนะครับ บ่แม่นมือสองนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นกระซี่เป็นเป็นเหล็กล่างนะพอเนาะตัวนี้นะครับผม
แม่น
อ่าจะมียังเพิ่มเติมอีกบ่ครับบ่ตัวนี้
เป็นเล็กล่างนะฮะ
นะครับผม เป็นเผาลอยนะครับผมอ่าข้างหน้าเป็นเป็น
เป็นมิตซู ปาจิโร่เหมือนเดิม
เป็น เป็นของมิซูนะครับปาเจโร่นะครับข้างหน้านะครับผมครับ รับข้างหน้านะครับเป็นก้านออนนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับก้านปีกนกนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ
เครื่องก็จะเป็น แซด ที ร้อยห้าห้า
แซด ที ร้อยห้าห้า
แมนโคโบตา
อ๋อตัวนี้ลูกค้าอ่าจะจะเน้นเป็นสูบเดียวนะพ่อเนาะนะครับ
แมน
เป็นเครื่องเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับผมนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับคูโบต้านะครับ แซด ที นะครับร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผม
สั่งเป็นตาน้อยตัวนี้บ่แม่นเป็นตาวีโก้
อ๋อ เพิ่นมักน้อยๆ
แม่
<laughs> ตาหน่อยนะครับ เพิ่นมักน้อยๆนะครับผม ขั้นใหญ่ๆนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เบิดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม เข้า เข้าสู่ฤดูการผลิตนะครับตอนนี้นะครับผมแต่พี่น้องจะ สั่งจองไว้ก็ กิ่งกลางเข้ามาได้นะครับผมสำหรับเบอร์คุณพ่อสังไล่เพื่อนนะครับผมนะครับศูนย์แปดเก้านะครับแปดสี่เก้านะครับหกสามสามสามนะครับผมศูนย์แปดเก้า แปดสี่เก้า หกสามสามสามนะครับผม โทรมาปรึกษากันนะครับกับคุณพ่อสังไล่เพื่อนได้นะครับผมสำหรับ สั่งจองนะครับผมรถอีแตนนะครับผมโฟวิวนะครับผมนะครับ นะครับ งบหน่อยงบหลายนะครับคุยกันกับเพื่อนได้นะครับผมสำหรับ อู่คุณพ่อสังไล่เพื่อนนะครับผมนะครับเป็นกันเองนะครับอัธยาศัยดีนะครับผมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมอ่า ตรวจสอบระบบ จักหน่อยนะครับผมนะครับให้คุณพ่อเพิ่นทดสอบระบบให้เบิ้งนะครับผม นะครับ อ่า วางดำลงนะครับผมลงโตนะครับผม ลงโตสวยงามนะครับผมสีสันมันก็เฮ็ดสวยงามนะครับคุณพ่อเพิ่นนะครับผมใส่เวลานะครับผมใส่เวลาเนี่ยนะครับผมสวยงามดูดีนะครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
ถ่ายมันเพิ่นก็ให้ดีไซน์แบบ
โอ้เป็นของสิบล้อเลย
แมน
นะครับ <laughs> เห็นแต่ของสิบล้อนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมสำหรับงานของเพิ่นนะครับทรง หมองไหนแน่นะครับผมทรงจังหวัดไหนแน่นะครับ เพิ่นไปทางไกลทางไกลนะครับเพิ่นไปเบิดนะครับผมสำหรับคุณพ่อสังไล่นะครับผม อ่าเพิ่นจะเดินเครื่องให้เบิ่งนะครับผมนะครับ เดินเครื่องให้เบิ่งนะครับ ลูกค้าจะเน้นเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับผมเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ เป็นของคูโบต้านะครับ ยางกับไปยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้าคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับขอบสิบห้าคือเก่านะครับผม ทางหน้าก็จะเป็น กระทะธรรมดาเนาะคุณพ่อ
ครับ
นะครับทางหลังจะเป็นกระทะพานะครับผมนะครับ แตกต่างกันนิดนึงนะครับผมตัวนี้ เพิ่นจะรับน้ำหนักนะครับการบรรทุกนะครับผมได้ดีกว่ากันนะครับผมนะครับสำหรับกระทะพาหรือกระทะ ธรรมดาเดิมๆนะครับผมนะครับ แนบเนิบนะครับผม แน่นนะครับผม กระบะก็เปิดคางได้นะครับสาม สามด้านนะครับผมคือเก่านะครับผมเปิดคางในสามด้านเฉพาะด้านล่างนะครับผมเปิดได้นะครับผม ตัวที่เป็นดำนะครับ ถ้าตัวเป็นถ้าจะเป็นตัวธรรมดานะครับผมก็จะเปิดได้ ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับเปลี่ยนเอิดเติดว่ามันห่านหมอลำนะครับ สวยงามนะครับ ล่อรถนะครับผม ตอนนี้นะครับ คุณพ่อมันล่อรถ เอาไปส่งนะครับ พี่น้องทางอุดรนะครับผมนะครับ รอรับได้เลยนะครับผม รอรับได้เลยนะครับพี่น้องทางอุดรนะครับผมที่สั่งจองไว้นะครับผม เพื่อสั่งจองไว้หลายเดือนแล้วก็บอกคุณพ่อครับ
ว่ามัน ห้าหกเดือนนั่นน่ะ
โอ้โห
ว่า ห้าหกเดือนแต่เมษา
เออ สั่งจองว่ามันผมผมสั่งจองรถเนาะ <laughs> จนเลื่อมจนเลื่อมข้าวจนจนเศร้าอยากหายอยาก <laughs> จนเศร้าหายอยากนะครับ สีส้มๆนะครับ ลูกค้าเพิ่นเน้นสีส้มๆนะครับยุคนี้เป็นยุคสีส้มนะครับผม
แม่น ยก ยกที่สม
เป็นยุคสีส้มนะพ่อ เป็นยุคสีส้มนะครับ เพิ่นมักสีส้มๆสไลด์ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม พอสั่งไล่เพิ่นสิเอารถ รถอีแตนเฮาขึ้นรถสไลด์นะครับไปส่ง พี่น้องทั้งอุดรนะครับผมนะครับ การรอคอย
อ๋อตัวนี้เครื่องอีแตกเลย
แน่นครับ พี่ๆน้องๆนะครับผมนะครับ คุณพ่อเป็นขับเองนะครับผมขับเองนะครับไปส่งเองนะครับผมนะครับ สำหรับ โซเฟอร์ก็ทำการล็อกล้อคือเอานะครับผมมาล็อก safety ไว้นะครับผม ครับ
ได้ไหมนี่
มุมที่เป็น สถานที่ ประกอบรถเพิ่นนะครับผมนะครับเป็นอู่รถเพิ่นนะครับผม เพิ่นเอารถขึ้นไปส่งพี่น้องทางอุดรนะครับผมนะครับ ครับ ล็อกแน่นๆแล้วก็ทำการ สไลด์ขึ้นนะครับผม ลากเพิ่นขึ้นมาทั้งรถนะครับผม สีส้มๆคือกันนะครับผม อ่า สีส้มๆ ลูกค้ามักสีส้ม ยกนี้เป็นยกสีส้ม นะครับ ขั้นที่แล้วที่ส่งไปจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะครับ อาจจะเป็นสีส้มคือกันนะครับผมสีส้มคือกันนะครับบ่เป็นขั้นเดียวกันนะครับผมพี่น้องนะครับผม นะครับ ขั้นนี้จะเป็นเครื่อง สูบเดียวนะครับผมพี่น้องเพิ่นจะเน้นเป็นเครื่องสูบเดียวนะครับเป็นเครื่องคูปตานะครับเซตที่ ร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับผมตัวนี้นะครับผม ครับ เป็นเครื่องเบิกศูนย์นะครับผมเครื่องไม้นะครับผม สำหรับเครื่องยนต์ของเพื่อนนะครับผมนะครับ
อันบาดตาที่นี่หรอ
<laughs> ยุคสีส้มเขียวอันกับสีส้มเหมือนกันตัว
ยังไงที่เจียมกับมู
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ พอสังไลเพิ่นเอารถนะครับขึ้นรถสไลด์นะครับนำส่งลูกค้านะครับทางจังหวัดอุดรนะครับผมนะครับอ่ามานี่ไปจังหวัดอุดรนะครับส่งลูกค้านะครับผมนะครับนะครับ นำส่งหอดบ้านนะครับหอดบันไดเฮือนนะครับผมสำหรับรถนะครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับสามารถสั่งจองได้นะครับผมนะครับอ่า ซุมือนี้นะครับผมการขนส่งนะครับการคมนาคมนะครับสะดวกสบายนะครับผมนะครับ นะครับคุณพ่อเพิ่นจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมทั่วประเทศนะครับบ่ว่าที่อยู่เหนืออีสานกลางใต้นะครับผมนะครับผมโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับโชเฟอร์ครับผมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ช่องนู้นก้นมักเบิงนะครับผมได้มีโอกาสนะนำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้ช่องนู้นก้นมักเบิงนะครับผมนะครับได้มีโอกาสหาคลิปดีๆนะครับ ให้พี่น้องเบิงนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ